บีนะสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมนะครับคุณออปโป้นะครับคุณมนทิ ธิดานะครับผมนะครับสวัสดีครับผมนะครับ เรื่องนี้นะครับผมเชื่อว่าสามวันนี่สำคัญทีเดียวนะ จิตใจ ผมไม่รู้นะว่าฝั่งตรงข้ามลุงพลเนี่ย ผมจะ ผมจะเว้นไว้สองสองช่องหนึ่ง ไม่รู้ว่าลุงพล เป็นผู้บริสุทธิ์สองรู้ว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วกัน ถ้าถ้าให้ผมเลือกนะ ถ้าให้ผมเลือกนะ คุณคิดว่า คนกลุ่มที่กล่าวหาลุงพลเนี่ย ในสามบ้านเนี่ยเขารู้ไหมว่า คุณคิดว่าเขารู้ไหมว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ ถ้ารู้ว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับ ถ้ารู้ว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ให้กดหนึ่งครับ ถ้าเราคิดว่าสามบ้านไม่รู้ว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ ให้กดห้าครับ ประมาณว่าถ้ารู้ว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นี่มัน มันเลวทรามมากนะ ที่ยังใส่ร้ายลุงพลแล้วก็ไม่สนับสนุนลุงพลเนี่ย อีกกรณีหนึ่งก็คือเออไม่รู้ว่าเป็นใครจริงๆให้กดห้าครับ อันนี้เป็นการแสดงความเห็นนะครับคือถามความเห็นเฉยๆมันไม่ใช่สิ่งที่อาจจะไม่ถูกต้องก็ได้นะแต่ว่าเราเพื่อจะพูดต่อไปจะพูดต่อไปเราจะวิเคราะห์กันต่อไป ขอบคุณมากครับส่วนมากก็จะเห็นว่าน่าจะรู้อะรู้กันแน่ รู้กันแน่มันมันมีเหตุผลบางอย่างที่เราคิดว่าเขารู้นะผมก็คิดว่าเขารู้นะเพราะอะไรครับเช่นทำไมจึงกิน กีดกันลุงพลป้าแตนไม่ให้เข้าประชุม อันนี้สำคัญที่สุด ถ้าจะบอกว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นลุงพลแต่แค่ว่าจะหาทางออก ให้มีฆาตกร คือจิตใจคุณมันจะ ระยำตำบอลขนาดนั้นเลย ที่ที่จะต้องให้คนคนใดคนหนึ่งในนั้นมามาเป็นคนรับผิดชอบในการฆ่าเด็กทั้งที่คุณไม่รู้อ่ะประเด็นไม่รู้แล้วยังให้เป็นลุงพลเนี่ยคุณก็ ชั่วร้ายแล้ว แต่ถ้ารู้ว่าไม่ใช่ลุงพลยิ่งผลักลุงพลไปเป็นฆาตกรเนี่ยโอ้ย มันมีอะไรที่แย่กว่านรกไหมเนี่ย มันอะไรที่เลวทราม กว่านรกไหม ดังนั้นจะพูดมุมไหนเนี่ย ผมก็เชื่อว่า ไม่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ลุงพลเนี่ย น่าจะถูก ใช้ความเกลียดชังอะไรบางอย่างมาทำให้ลุงพลต้อง ต้องมีตัวตนในเรื่องนี้แน่นอน ถ้าท่านเชื่อว่าลุงพล มีการตอบสามสามด้วยนะถ้าคุณคิดว่าลุงพล อ่าสามบ้านน่าจะรู้ว่าไม่ใช่ลุงพล ก็เข้าขั้นเป็นโรคจิตกันแล้วนะ ความพยายามที่จะหลบเลี่ยงที่จะไม่คบค้าสมาคมกับลุงพลเนี่ย เพื่อให้สมบทบาทล่ะว่าคุณ ว่าคุณเกลียดลุงพลล่ะ ถ้าคุณ ไม่รู้ว่าเป็นลุงพลคุณไม่ควรจะแสดงอาการอย่างนั้น ก็ถ้าคุณไม่รู้ว่าเป็นลุงพลก็เท่ากับว่าคุณก็ไม่รู้ว่าคนในสามบ้านเนี่ยใครจะเป็นคนฆ่าด้วยใช่หรือไม่ครับ ถ้าคิดแบบนี้กดหัวใจรัวๆครับหมายความว่า ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครเนี่ยสมมุติแบบนี้นะมุมนี้ ถ้าคุณไม่คิดว่าเป็นลุงพล ดังนั้นเขยสามคนก็ต้อง ก็ต้องไม่ไว้ใจอ่ะ หรือคนในบ้านเองก็ต้องไม่ไว้ใจเวลาเกิดเรื่องแบบนี้เขาจะให้ทั้งบ้านนี่แหละครับเป็น ผู้ต้องสงสัยครับ เสียดายครับคำว่าเข้าเครื่องจับเท็จ เขยคนอื่นไม่ได้เข้าเครื่องจับเท็จครับแม่งโชคดีชิบหายเลย เข้าเครื่องจับเท็จอยู่คนเดียว อันนี้ก็แปลกประหลาดละ ค่าของคนอยู่ที่คนของใครหรือเปล่า พอไปได้ยินป้าแตนพูดเรื่อง สิ่งที่เขาไปเจอตอนแค่ไป เข้าเครื่องจับเท็จ โอ้มันนี่ นี่มันยิ่งกว่าหนังฮอลลีวูด นะฮะมันยิ่งกว่าหนังฮอลลีวูดเลยนะ คุณยายบอกว่า ก็ตอนน้องหายลุงอยู่กับแม่ในสวนยางตาก็ตอบชัดแล้วว่า ลุงป้า และแม่อยู่ไหนและแวะไปทักหลานชวนชวนไปด้วยแต่หลานไม่ไปนั่นแหละครับนะ นี่คือ หนึ่งแหละเขารู้ว่าไม่ใช่ลุงพลอ่ะ อย่างที่อย่างที่คุณยายว่า แต่มันเหมือนว่ามันมีการจัดการขึ้นมาใหม่มันมีการมีคนเข้ามาจัดการเรื่องนี้ใหม่ เอ๊ะทำไมคนในสามบ้านจึงไม่กล้า ไม่กล้าพูดอีกเลย เรื่องก็เลยมาลงที่ลุงพลคนเดียวจนวันนั้นแล้วก็ สามบ้านพยายามที่จะหลีกเลี่ยงจะไม่คบค้าสมาคมกับลุงพล มีมีคนแก่คนหนึ่ง ตอนแรกๆก็โอเค จู่ๆวิ่งหนีไปเลย จู่ๆวิ่งหนีไปแล้วก็ไปเข้าตรงนู้นก็ไม่ออกมาอีกเลย อันนี้มันเป็นพฤติกรรมที่มันมันไม่สมเหตุสมผล พูดอีกอย่างพอถูก มันมีคนมาจัดการระบบนี้ใหม่ คนสามบ้านก็ไม่พูดอีกเลย โชคดีที่เขาหล่นคำพูดไว้ก่อนหน้านั้นที่ยังไม่มีคนมาจัดการ เขาหล่นคำพูดว่าไม่ใช่ลุงพลมาหมดแล้ว ชัดเจนยังครับถ้าชัดเจนกดหนึ่งครับ มันมีขบวนการบางอย่างมา มาพยายามควบคุมเรื่องนี้ และพยายาม ห้ามพูดเรื่องเหล่านี้ ให้มันเป็นหน้าที่ของใครบางคน ที่ต้องดำเนินการต่อไป ก็โชคดีครับโชคโชคดีของลุงพลนิดหนึ่งในข้อเท็จจริงที่ว่าเนี่ย คนสามบ้านพูดกันหมดแล้ว ทั้งเป็นอยู่ในลายลักษณ์อักษรก็คือพิมพ์ในพิมพ์ในโซเชียลใน ในแพลตฟอร์มต่างๆนั่นคือถือว่าเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ แม้จะไม่ใช่ลายมือแต่ว่า มันก็จะมีชื่อบอกว่าเป็นพื้นที่ของใคร พื้นที่ส่วนตัวของใคร นะครับ ต่อมา มีภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว ภาพและเสียง ถูกห่อหุ้มด้วย นวัตกรรมที่เป็นมาจากเทคโนโลยี ถูกห่อหุ้ม ข้อมูลเหล่านี้ไว้ แล้วคุณจะบอกว่าที่ผมพูดตอนนั้นผมเมาผม error ผมไม่มีสมอง ผมละเมอหมาตัวไหนจะเชื่อ หมาตัวไหนจะเชื่อนี่แหละครับความผิดพลาดของสามบ้านครับ แล้วก็คนที่มาจัดการเรื่องนี้แล้วลืมว่าข้อมูลเหล่านี้คุณลบไม่ได้ คุณลบไม่ได้ มัน ถูกเก็บไว้ด้วยระบบ เทคโนโลยีสารสนเทศหรือเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ มัน เหมือนจะมองว่าถูกตัดต่ออะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันอยู่ในสื่อหลายสื่อ ถ้าคุณตัดต่อตรงนี้สื่ออื่นก็จะต้อง ไม่ถูกตัดต่อ มันก็จบ ดังนั้นต่อให้คุณพยายามที่จะเข้ามาจัดการแล้วก็พยายามเรียกทุกคนเข้ามาแล้วก็ให้ยืนหยัดว่าอยู่ตรงข้ามกับลุงพลป้าแตนนะ อย่าไปสุงสิง จนกว่าเรื่องจะเสร็จ พวกเราก็ดูออกครับว่าพวกคุณกำลังทำอะไรอยู่เพราะว่า คุณควบคุมช้าเกินไปคุณควบคุมคนเหล่านี้ช้าเกินไป แล้วก็ต่อสู้กันมาจนสามกว่าสามปีกว่า เหลือสามวัน เหลือสามวัน อ่านะมีหลายคนนะครับเช่นผู้ร้ายอยู่ในบ้านเขาพูดหมดเลยเห็นไหมเห็นไหมครับคนรู้ทั้งบ้านทั้งคนรู้ทั้งประเทศแล้วว่าพวกคุณหล่นคำพูดอะไรไว้บ้าง แล้วก็คุณจะมาโกหกในเวลาถัดมาว่าผมไม่ได้พูดไม่ได้ เออผมไม่มีสติครับตอนนั้นจึงพูดไปไม่ได้แล้วครับ คุณพลาดครับเพราะยุคนี้เป็นยุคที่มีเทคโนโลยีบันทึกเสียงบันทึกภาพลงภาพไว้มากมาย คุณก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยคุณก็อยากพูดอยากพูดอยากพูดคุณก็โอดโหลดโหลดโหลด นั่นแหละครับคือหลักฐานครับ หลักฐาน นะที่ชัดเจนนะครับ พวกคุณก็ซวยไป นะครับพวกคุณก็ซวยไปครับหลักฐานมันมีคุณปฏิเสธไม่ได้นะครับ เงิบ เงินปิดปากปิดตามากกว่าอาจารย์เออนะคุณอำนวยเห็นไหมครับมันมีมุมมองให้คนคิดได้หลายรูปแบบนะครับ บางคนอาจจะว่าเฮ้ย เงินยัดปากหรือเปล่า เฮ้ยอาจารย์เงินยัดปากเขายัดตอนตอนจะเผาเอออาจจะเป็นไปได้อ๋อเงินฟาดหัวหรือเปล่านะครับ มันก็จะทำให้มีการมองที่กว้างขึ้นแล้วแต่ใครจะคิดว่ามันแปลกๆอ่ะจู่ๆก็วิ่งรอบจู่ๆก็วิ่งไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็หายไปจากเขาพยายามจะเอา คนกลุ่มนั้นเขาจะพยายามให้พวกเขาหายไปจากโลกหมายว่าหายไปจากการสื่อสาร ถ้าสังคมไม่พูดถึงสามบ้านมากเท่าไหร่เขายิ่งดี มันแปลกไหมล่ะนี่คือหลานคุณนะลูกคุณนะ คุณต้องเสนอหน้าคุณต้องออกมาปกป้อง คุณต้องออกสื่อ ไม่ใช่ว่าพากันจะให้โลกหลงลืมพวกเราไปซะ บางคนไม่โผล่หัวมาเลยจนวันนี้ สามปีแล้วเนี่ย บางคนเก็บตัวเงียบเลย เคยมาเป็น YouTube พอถึงขั้นนั้นเลิกทำ YouTube หมดเลยเพราะว่าถ้าทำ YouTube อย่าถ้าอยากได้เงินใช่ไหมถ้าทำ YouTube คุณก็ต้องถ่ายแถวบ้านคุณ คุณต้องไลฟ์สดคุณก็ต้องเห็นครอบครัวคุณคุณต้องเห็นลูกคุณผัวคุณ ดีที่สุดก็คือหยุดทำคอนเทนต์ หยุดทำ YouTube แล้วเขาหาเงินมาจากไหนล่ะผมไม่รู้สิ ตอนนั้นเขาอยากได้เงินเนี่ยเขาจึงมาทำ YouTube แต่จู่ๆหยุดทำ YouTube คุณเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะ ทำไมคุณจึงปิดตัวเองชัตดาวน์ตัวเอง เขาเรียกว่า เหมือนมีคนพยายามไป ชัตดาวน์คนกลุ่มนี้ไว้เหมือนมีคนเขาเรียกว่า กระชับพื้นที่เออ มีคนกระชับพื้นที่ให้คุณอยู่ในพื้นที่ไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องไป พูดจาไม่ต้องไปแสดงความเห็นให้คุณหายไปเลยผมกลัวว่า ถ้ามันถึงขั้นคอขาดบาดตาย คุณอาจจะหายไปจากโลกก็ได้ ทำไมคุณไม่มาพูดคำพูดของคุณอาจจะมีประโยชน์ ทำไมคุณไม่มาพูด นี่คือสิ่งที่คุณปฏิเสธไม่ได้ว่ามันผิดปกติ มันผิดปกติ คุณไม่ใช่คนร้ายคุณไม่ใช่จำเลยคุณไม่ใช่ผู้ต้องหาในคดีนี้ แต่คุณชัตดาวน์ตัวเองทำไมล่ะครับ ทำไม จำเลยผู้ต้องหาจำเลยแบบลุงพลทำไม สร้างคุณูปการให้กับสังคมมากมาย ทำไมเขาไม่หลบลี้หนีหน้าทำไมเขาไม่หนีทำไมเขาไม่ชัตดาวน์ตัวเองทำไมเขาไม่อยู่นิ่งๆเพื่อให้เรื่องมันน้อยที่สุดเปล่าเลยครับลุงพล ไปนั่นไปนี่ทำนั่นทำนี่พา คนที่รักคนที่ชอบไปทำบุญสุนทาน ไปสร้าง ให้กับสังคมไปเดินแบบ ไป ทำบุญทำทาน เออ งงมากกับปรากฏการณ์นี้ ตอบง่ายๆครับ สิ่งที่อยู่ในใจคือการขับเคลื่อนของคน สิ่งที่อยู่ในใจนั่นแหละครับมันพาคนขับเคลื่อนไปนั่นไปนี่ หมายความว่าลุงพลสบายใจ ใครจะว่าเขาเป็นคนร้ายแต่ในใจเขาบริสุทธิ์ ลุงพลจึงทำส่วนกุศลขึ้นมาได้กุศลต้องมาจากความคิดกุศลต้องมาจากใจที่ไม่ติดขัดใดๆ กุศลที่มาจากใจสร้าง เราจะสร้างบุญไม่ใช่ว่าจิตใจเราห่อเหี่ยว เราเป็นคนชั่วแหละแต่เราไปใส่บาตร ใส่บาตรคุณจะทำไงโอ้ยโล่ง แต่ในใจคุณมันลบไม่ได้ มันมีคนพยายามจะลบสิ่งที่อยู่ในใจเขาเขาเรียกว่ากดทับ กดทับ แล้วก็หลอกตัวเองว่า อ่า เราต้องรวยเราต้องรวยเราต้องรวยเรื่องนี้เราต้องรวยรวยรวย ลุงพลต้องผิด ลุงพลต้องผิดลุงพลต้องผิด อยู่ในสถาวะสถานะกดขี่ กดขี่ตัวเองไว้ กดขี่ความรู้สึก นะครับต้องใช้ความมานะ อดทนเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นทางอกุศลทางบาป มันรอระเบิดปึ้งขึ้นมา คุณจึงทำบุญไม่ได้ครับ คุณจึงทำกุศลไม่ได้ คุณจึงไม่สามารถที่ทำให้ใจเบิกบานแล้วก็มาทำบุญทำกุศลไม่ได้ มันอยู่ที่ใจลุงพลเป็นไงลุงพลใจเบิกบานอยู่ที่ใจต่อให้มีคนบอกว่าลุงพลเป็นคนทำเขาไม่ได้สนใจ แต่ใจเขายังบริสุทธิ์นี่คือความดีของ อ่า จิตใจฮะ นะครับ แต่พวกนั้นน่ะทำตัวเหมือน ฆาตกรจะหลบหนีเลย ทั้งที่คุณไม่ได้เกี่ยวเลย ไม่มีใครแจ้งความว่าคุณเป็นคนร้าย ไม่มีใครแจ้งจับคุณ คุณไม่เกี่ยวกับคดีนี้นะเบื้องต้นนี้นะ เรื่องเป็นของลุงพล ลุงพลก็พิสูจน์ตัวเอง พวกคุณไม่ควรจะหลบหลีหนีหน้า ผมไม่เข้าใจจุดนี้นะ จุดนี้มันทำให้ จะบอกว่า ก็เราไม่อยากมาสุงสิงกับคดีนี้ หลานคุณนะครับ หลานคุณตายนะ บางคนบอกว่าเอ้าทำไมผมไม่ใช่ผู้สูญเสียทำไมผมต้องมายั่นในนี่นั่นนะฮะ ก็มันหลานคุณไง นะฮะ สวัสดีครับนะฮะคุณกนิกาคุณไรรินนะครับผมนะฮะ นะครับคุณพี่พรนะฮะคุณสกลนะครับผมนะว่าสวัสดีครับท่านอาจารย์วิรชัดที่เคารพนับถือขอบคุณมากครับนะฮะ คุณมาลิครับกลัวอะไรบางอย่างกลัวความลับจะเปิด เธอนะอาจารย์พูดเห็นเลยว่าใคร <laughs> ใช่ฮะมันเรื่องบางอย่างมันเป็นเรื่องเดียวกันแต่คนรู้หลายคน มันควบคุมมันควบคุมกันไม่ได้ถ้าใครคนใดคนหนึ่งไปตะแดนแต่แต่ตะแดนแต่แต่อยู่เกิดไปเมาบ้างเกิดไปเผลอพูดมาบ้างเกิดไปถูกสัมภาษณ์ หรือไลฟ์สดไปมาไปมา ถูกคนถามเข้าไปยั่วยุอ้าวบอกมาอารมณ์ มันจะตายกันทั้งแก๊ง อันนี้ผมวิเคราะห์นะ ถ้าจะเป็นลักษณะว่าทำไมต้องปิดปากตัวเองทำไมต้อง อ่าควบคุมกันเองทำไมต้องกระชับพื้นที่ กันเองทำไมต้องชัตดาวน์ตัวเองก็คง หลายคนรู้เรื่องเดียวกัน อาจจะมีปัญหา ในการสื่อสาร แต่ถ้าใครเผลอปั้งไปหรือ โป๊ะแตกอะไรขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็เจ๋งสิ ถูกต้องไหม ดังนั้นเขาก็จะหาคนที่ที่จะมีภูมิต่อสู้ในเรื่องนี้แบบว่า ถ้าเราพูดเรื่องภูมิต่อสู้ ถ้าเราต่อสู้กับคนเลวต้องหาคนดีๆมาใช่ไหมที่เก่งๆ แต่ถ้าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่ คุณกำลังต่อสู้กับคนดีเนี่ยคุณจะต้องเลือกคนแบบไหนมา <laughs> นะก็คิดเอาเองนะโอ้นะคุณต้องมีภูมิอะไรบางอย่างนะที่จะมาต่อสู้กับพวกเรา นะครับคนที่เอาข้อเท็จจริงมาพูดเนี่ยคุณจะต้องมาต่อต้านเขาคุณต้องคัดคนแบบไหนมานะครับ เพื่อจะมาต่อต้านกับพวกเราขอบคุณมากครับสามร้อยสามสิบหกท่านนะครับหกร้อยสิบเจ็ดไลค์นะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับศูนย์เก้าเล่าข่าวนะครับตอนนี้ก็ได้เล่าข่าวแล้วก็พูดคุยกันมาแล้ว ส สิบแปด นาที ดังนั้นสามวันเนี่ย ทำไมฝั่งโน้นไม่เลิงล่าครับ สามวันแทนที่จะเลิงล่าแบบลุงพลเช่นโอ้ยพวกเราอ้าวเก้าคนออกมาครับมาตีฆ้องร้องป่าวครับมาเดินสายมาแสดงความยินดีมา มา อ่ามาพูดคุยกันอ่ะให้อิสระเลยครับ ไม่ใช่แอดอิสระนะให้คุณอิสระเลยครับทุกคนครับอยากพูดอะไรอยากสัมภาษณ์อะไรสื่อมาพาสื่อมาพาสื่อเข้าบ้านใครบ้านมัน อ่ะให้สื่อนอนตรงนี้ก็ได้อ่ะเลี้ยงดูปูเสื่อ อยากถามอะไรครับอยากถามอะไรครับ เมื่อคุณคุณต้องทำอย่างนี้ถ้ามั่นใจ เพราะมันเหลืออีกสามวันคุณจะเก็บตัวเองไว้หาพระแสงอะไร ไม่ใช่ ไม่ได้ออกสู่แสง